สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พวกเรากลุ่ม The First วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสินค้าน้ำพริกลูกหยีค่ะ Business Model Canvas ของเรานะคะ จะมีดังนี้ 1. Key Partner หรือพันธมิตร ร้านขายฝาก เราจะเน้นไปที่ร้านขายของฝาก หรือร้านขายสินค้าโอท็อป ภาครัฐ เราจะนำเสนอสินค้าให้กับภาครัฐ เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แหล่งวัตถุดิบ บริษัทจะรับซื้อวัตถุดิบจากชาวบ้าน เพื่อส่งเสริมการเกษตรในชุมชน และบางส่วนบริษัทจะปลูกขึ้นเอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย Key Activity กิจกรรมหลัก หน้าที่ การขยายตลาด การนำสินค้าเดิมที่มีอยู่ ขยายเข้าสู่ตลาดลูกค้ารายใหม่ เพื่อให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น การเรียกลูกค้า โดยที่บริษัทจะใช้วิธีการออกบูธและสร้างเพจบริษัทเพื่อให้สินค้าเป็นที่รู้จัก บรรจุภัณฑ์และการวางขาย บรรจุภัณฑ์ของเราจะมีขนาดพกพาสะดวก ดีไซน์ที่แปลกใหม่ และมีโลโก้ที่โดดเด่น โดยการวางขายของร้าน จะมีทั้งแบบขายหน้าร้าน ออกบูธ และขายแบบออนไลน์ โดยมีบริการทั้งขายปลีกและขายส่ง 3. Key Resource ทรัพยากรหลัก เงินทุน โดยเราจะมีเงินทุนประมาณ 300,000 บาท สูตรลับเฉพาะ เราจะใช้วิธีการทำน้ำพริกเป็นสูตรลับของทางบริษัท เครือข่ายลูกค้า Value Proposition คุณค่า สินค้าและบริการ น้ำพริกลูกหยี อร่อยถึงตัว นัวถึงใจ ราคาเหมาะสม ราคาที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และราคาสบายกระเป๋า บริการดี การต้อนรับที่ดี พูดจาเชิญชวน มีบริการหลังการขายให้ลูกค้า Customer Relationship ความสำคัญของลูกค้า บริการลูกค้าด้วยใจ ราคาสบายกระเป๋า โปรโมชั่นดี วัตถุดิบสะอาดสดใหม่ทุกวัน บริษัทนำวัตถุดิบใหม่มาทำน้ำพริกเป็นประจำทุกวัน เพื่อรักษามาตรฐานของสินค้า Channel การบอกต่อ เป็นการบอกปากต่อปาก การขายออนไลน์ ทางบริษัทจะมีช่องทางดังนี้ Facebook Instagram Line การติดประกาศ เราจะติดป้ายตามพื้นที่คนพลุกพล่าน การออกบูธ การออกบูธตามงานแสดงสินค้าโอท็อปต่างๆ Customer Segment กลุ่มลูกค้า โดยจะมีกลุ่มลูกค้าดังนี้ กลุ่มครอบครัว กลุ่มวัยกลางคน กลุ่มสูงอายุ Cost Structure ต้นทุนทางธุรกิจ ค่าวัตถุดิบและขนส่ง 50% ค่าอุปกรณ์ 40% ค่าแพคเกจจิ้งและค่าโปรโมท 20% Revenue Stream กิจกรรมรายได้ กลุ่ม The First ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ